โอ้ย
ติดแก๊สหม้อหุงข้าวว่า
Where is the tape?
ซั่นติดแก๊สหม้อหุง ข้าว
I try to get a cheap one, but anyway, <laughs> we got not.
No.
Because we cannot find the screw, right? That's a problem.
This is the problem, the nuts.
The nut.
สร้างหลาย
They out or they have it, but they don't, they run out. Or what happened? Because partially I saw partially she say use the same.
Maybe. Yeah.
Like this.
ช่างเฮ็ดได้เบิดซุแนวตัวเลา อันหกหัวแล้วจั่งสิมาต่อให้ใหม่ อันหกหัวแล้วจั่งสิมาต่อให้ใหม่
เออหกร้อยได้ไปเปลี่ยน
กับตัวนั้น
ฮะ
กับตัวนั้นท่านได้ใส่
อันนี้เอ็น อันนี้เราก็ใส่บ่ได้บ่บุญ
Where?
เอานำเลาแล้วล่ะเอ้ยมันก็สิสร้างคือเลาหั่นล่ะ มันก็สิสร้างคือเลาหั่นล่ะ ไอ้บูมก็ได้ เลาไปเรียนมาแต่ไสเลาคือสร้าง พอแก๊สว่าซั้นอัน ปล่อยแก๊สทูทูว่าซั่น เอาได้ อันนั้นเราสิใส่เตา ทอดติ ใส่นั่นแค่เฮ็ดไว้ จะขนสายอุยุอะยะ ตู้ริชาร์ดก็พาเด็กน้อยเมียแล้ว ไทยสายเมมใหญ่มัน สายเมมน้อยมันบ่ได้มันโทรรัดนั่นแฮง
Where's the fire you
ได้ก็ถ่ายแต่คลิปแต่
Why they say the gas go
Huh?
on?
The gas open?
No, the gas. See, the gas go.
ไอ้บูมก็เป็นลูกมือแล้วไอ้บูมก็เป็นลูกมือให้เรา
The gas blow up.
Yeah.
The water is over here. You want some water or food?
Thank you.
ตู้เย็นใหญ่โอ้หยังก็หม้อหุงข้าวใหญ่
Need alcohol.
เบิ่งแหน่บ้านเรือน หม้อหุงข้าวใหญ่ เออ หุงในหม้อใหญ่ๆนี่แล้วบัดนี้อั่น หุงในหม้อใหญ่ๆนี่แล้วก็สิเอามาใส่หม้อน้อยๆใหญ่เติบนี่ เอามาใส่หม้อน้อยๆใหญ่เติบนี่เออเอามาอุ่นเพิ่นผู้แดนี่ไว้
Yes, yes, flow out inside, right? You see the cover?
อุ่นเพิ่นผู้แดนี่ไว้
You connect it. The gas flow.
อันนั้นแท้สิถอดปลั๊กติ
ว่า
อัน
ตอนนั้นนี่เขา
ตู้เย็นนี่ช่องแข็งนี่มันอัน
เอาเปิดนี่นะ
ไฟบ่พอหาใดนี่ติเปิดทางไหนก็ได้ ไฟบ่พอหรือจั่งใดมันบ่แข็งมันบ่แข็งก็เลยอั่น มาเสียบอุ้ยอันนี้เสร็จแล้วไปเนาะคือเป็น เหม็นๆกุยๆ
มันบ่
เออมันทันได้อันนั้นนี่ล่ะเลยสิเอามาใส่ตู้นี่ เนี่ยตู้นี้เย็นซื่อๆหั้งบ่แข็ง เย็นซื่อๆหั้งบ่แข็ง เอ้ยสิย้ายจากตู้นี้มาใส่อัน เอามาใส่โลดอีปู
แข็งกันแข็ง
อีปูก็มาใส่โลด เออเท่านี้ก่อนเด้อ คลิปนี้ ป่านโรงงาน หึมๆอยู่